สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กับช่องนิชาลองถ่ายลองทำนะ วันนี้ก็จะมาแนะนำรถมือสองตัวหนึ่งนะคะ เป็นรถเก๋งถ้าใครที่กำลังมองหารถเก๋งสักคันหนึ่งนะก็อยากจะแนะนำคันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามช่องนิชาลองถ่ายลองทำด้วย แล้วก็ขอบคุณหลายท่านเลยนะคะ ที่มากดติดตามกันนะคะ เดี๋ยวเรามาชมความงามรอบตัวรถกันก่อนนะคะสำหรับตัวนี้เป็น ฮอนด้าซีวิค นั่นเองนะคะ เลือกมาแนะนำให้กับทุกคนได้เลือกกันนะคะเผื่อสนใจอย่างไร ก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ 081-7458269 นะคะ เบอร์นี้โทรไปปรึกษากันได้นะคะ เรื่องการจัดไฟแนนซ์เอกสารต่างๆค่ะ ตัวนี้ก็บอกว่าเป็นสีน้ำตาลนะคะ แต่เราก็เรียกเป็นสีทองกันใช่ไหม <laughs> นะคะ ยังใหม่มากสีก็ยังดูดีอยู่เลยนะคะ ใส่ล้อแม็กแล้วนะคะ แม็กนี่ถ้าจำไม่ผิดก็ขอบ 17 นะคะ สวยงามเลย ตัวนี้จดทะเบียนเมื่อปี 2553 นะคะสำหรับ ฮอนด้าซีวิค นะ แล้วก็ราคานะคะ 289,000 บาทค่ะ คันนี้ฟรีดาวน์กันเลยค่ะ เราไม่ต้องจ่ายเงินดาวน์เลยนะคะ เลือกจัดไฟแนนซ์ได้เลย มีให้เลือกส่งกันนะคะ ว่าเราจะส่งกี่เดือนกันนะคะ 48 เดือนนี้ส่งเดือนละ 7,795 บาท 60 เดือน 6,596 บาทค่ะ 72 เดือนก็ 5,969 บาท เลือกส่งได้ตามกำลังในการส่งของเราได้เลยนะคะ เราพอใจที่จะส่งเดือนละประมาณเท่าไหร่เราก็เลือกได้นะคะ ตัวนี้สวยมากเลยนะคะ ล้อแม็กก็ <laughs> ยังใหม่อยู่เลยนะสำหรับสายซิ่งสายแต่งก็แนะนำคันนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าใครที่กำลังมองหารถเก๋งคู่ใจสักคันหนึ่งนะคะ อยากได้ราคาเบาๆนะคะ ตัวนี้แหละจับต้องได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความงามด้านในกันบ้างนะคะ รถคันนี้นะคะ เห็นแล้วต้องโดนใจแน่นอนเลยสำหรับสายซิ่งสายแต่งนะคะ เดี๋ยวเรามาชมความงามกันค่ะ ข้างในนี้ก็ยังสภาพดีอยู่เลยนะคะ ก็นี่ประมาณ 60-70% จะเรียก 80% ก็ยังได้เลยนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ สนใจอย่างไรก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้โทรมานะคะที่ 081-7458269 อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามช่องนิชาลองถ่ายลองทำด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันดีกว่านะหน้าปัดสวยนะคะ เดี๋ยวดูให้ชัดๆเลยนะคะว่าเลขไมล์เท่าไหร่ 160,536 ค่ะ สภาพนี่ใหม่มากนะคะ เป็น เขาเรียกว่ารถตัวหนึ่งอะที่คันหนึ่งที่แนะนำเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีกล้องมีติดอะไรนะ ที่วัยรุ่นเขาติดกันอะ <laughs> นะ ก็ซื้อไปก็ได้ทั้งชุดนั่นแหละนะคะ ไปติดกับรถคันนี้ไปเลยนะ เราจะไม่ถอดออกแน่นอนนะ สนใจก็อย่าลืมนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ หรือจะมาลองขับกันก็ได้นะคะ ที่เต็นท์รถ ชาติกระบะ รถสวยนะคะ ก็ไม่ได้ขายแค่รถกระบะอย่างเดียวนะ รถเก๋งก็มีหลากหลายยี่ห้อหลากหลายรุ่นอยู่เหมือนกันนะคะ สามารถมาเลือกชมกันได้ แล้วก็ทดลองขับกันได้เลย ที่เต็นท์นี้ก็เปิดบริการกันทุกวันนะคะ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ หรือโทรมาก่อนก็ได้นะคะ 0817458269 ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ถูกใจไหมสำหรับคันนี้ ความงามนี่ก็เรียกว่า โดนนะคะ เหลือแค่ คุณผู้ชมเนี่ยมาทดลองขับมาลองเครื่องกันค่ะ ถ้าโดนใจสนใจอย่างไรก็จัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดไปก็ได้นะคะ อันนี้ สีนี้ยังสวยอยู่นะคะ Honda Civic นั่นเองค่ะ จดทะเบียน นะคะปี 2553 289,000 บาทนะคะ สนใจอย่างไรก็โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามช่องนิชาลองถ่ายลองทำด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามเลยค่ะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ